พี่น็อตคะช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผมกำลังจะไปงานแต่งงานกับเพื่อนก็วนรถไปรับเพื่อนนะครับผมแถวสถานีรถไฟฟ้าหลังจากนั้นก็คือมีเสียงตึ้มอะไรวะหันไปข้างหลัง ก็มีรถ มอเตอร์ไซค์ขับออกจากท้ายรถของผมขับออกไปผมก็เปิดกระจกลงเรียกเฮ้ยจอดจอดอย่าหนีพี่อย่าหนี เขาก็เลยตัดสินใจวกรถไปฝั่งตรงข้ามก็เปิดประตูรถวิ่ง ผ่านรถแท็กซี่รถเมล์รถอะไรไป เพื่อเอาเขาลงอยู่ให้ได้เอาเขาลงมาให้ได้เขาก็ไม่ยอมลงจากรถ ผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมาเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเขาขับหนีผมไปผมก็อยู่คนเดียวผมก็กลายเป็นผู้ที่รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวผมไม่ได้มาสร้างภาพที่จะมาทำเป็นคนดีอย่างด้วยนี้ครับผมในใจของผมผมตั้งใจทำมันออกมา
แล้วนี่ไปไหน
ผมผิดไหม
แล้วมึงชนทำไม แล้วมึงหนีทำไม
ผมผิดไหม
ฮะ
ผมตั้งใจทำมันออกมา
โอ้พี่เหรอโอ้แล้วมึงชนทำไม แล้วมึงหนีทำไม
ผมไม่ได้มาสร้างภาพที่จะมาทำเป็นคนดี
เท่าไหร่
อย่าตัดสินผมแบบนั้นเลย เขาไม่ขอโทษผมไม่เป็นไรขอโทษรถผมก็ได้
กราบรถกู
ผมผิดไหม
โอ้โอ้โอ้พี่เหรอโอ้
อย่าตัดสินผมแบบนั้นเลย
เข้าใจไหมกราบรถกู
ผมไม่ได้มาสร้างภาพผมตั้งใจทำมันออกมาดอกนั้นอ่ะ
แล้วมึงหนีทำ
ดอกนั้นอ่ะ
แล้วมึงหนีทำ
ดอกนั้นอ่ะ
แล้ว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 มึงหนีทำ
ผมผมโอเคดอกสุดท้ายเลย
แล้วมึงหนีทำไม
ผมก็ผมก็ผิดครับ
แล้วมึงหนีทำไม
ผมไม่มีเวลาที่จะมาประดิษฐ์คำหรอกครับ
เข้าใจไหม กราบรถกู
เอาตรงๆนะ ผมอะรู้สึกผิดผมรู้สึกมากแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ ไปทำน้อง เราก็คุยกันซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวคุณแม่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมา คุณแม่จะออกมาแก้เอง ซึ่ง ถามว่าการพูดปากเปล่าแบบนี้พี่ๆจะเชื่อไหม ผมผิดไหม
กราบรถกู
ผมผิดครับ ผมยอมรับว่าผมผิดขอโทษ